ทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎร ศูนย์ศึกษาการพัฒนามีคล้ายๆพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่ใครๆ จะดูว่าทำอะไรกัน ความตอนหนึ่งจากพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เกี่ยวกับบทบาทของศูนย์ศึกษาการพัฒนา ที่ทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งเป็นสถานที่รวบรวมสรรพวิชาการค้นคว้าทดลองด้านเกษตรกรรม เพื่อเป็นต้นแบบให้ประชาชนเข้ามาศึกษาและนำไปปรับใช้กับพื้นที่ของตน ศูนย์ศึกษาการพัฒนาศูนย์แรก คือศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนจังหวัดฉะเชิงเทรา จัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จากนั้นจนถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ทรงให้จัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาขึ้นในภูมิภาคต่างๆจนครบ หก ศูนย์ นับเป็นขุมทรัพย์ทางปัญญาให้ประชาชนได้พัฒนาอาชีพและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งเป็นเครื่องสะท้อนพระปรีชาญาณและพระปัญญานุภาพอันลึกซึ้งในพระองค์ แนวพระราชดำริ ที่สะท้อนถึงพระราชวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของพระองค์อีกประการหนึ่งคือการค้นคว้าด้านพลังงานทดแทน ทรงริเริ่มการศึกษาวิจัยส่วนพระองค์ในการนำเอามูลสัตว์มาพัฒนาเป็นก๊าซชีวภาพใช้สำหรับครัวเรือนและโรงงานอุตสาหกรรม การนำวัสดุเหลือใช้จากการเกษตรมาผลิตเป็นแท่งเชื้อเพลิงเรียกว่าเชื้อเพลิงเขียวและการทดลองผลิตแก๊สโซฮอล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เกิดฝนตกหนักกลายเป็นภาวะน้ำท่วมขังในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนานถึงห้าเดือน ประชาชนประสบความเดือดร้อนอย่างหนัก พระองค์ทรงห่วงใยพระสกนิกรเป็นอย่างยิ่งได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงตรวจสภาพน้ำท่วมถึงหกครั้ง ทรงพระราชดำเนินไปตามตรอกซอกซอยต่างๆเพื่อศึกษาจุดที่เป็นปัญหาและพระราชทานพระราชดำริช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วม เช่นการขยายประตูระบายน้ำในหลายพื้นที่และการปรับปรุงคูคลองในเขตต่างๆเพื่อช่วยเร่งระบายน้ำลงสู่ทะเล จากการทรงงานในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นำไปสู่การพัฒนากรุงเทพมหานคร อันเนื่องมาจากพระราชดำริอีกหลายโครงการ ทั้งการบรรเทาปัญหาน้ำท่วมและปัญหาน้ำเสียในระยะยาว ดังเช่น การใช้กลไกระบบคูคลองในลักษณะน้ำดีไล่น้ำเสีย การปรับปรุงบึงมักกะสัน และระบบเติมอากาศชีวภาพบำบัดในบึงพระรามเก้า พระราชพิธีสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ทรงโปรดให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นแม่กองบูรณปฏิสังขรณ์ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และพระบรมมหาราชวัง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ชาวไทยได้ร่วมกันเฉลิมฉลอง เนื่องในพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้ารอบ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้หล่อพระพุทธรูปประจำพระชนมวาร และพระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษาเป็นครั้งแรกประจำรัชกาล และพระองค์ได้เสด็จออกมหาสมาคมให้ชาวไทยได้ร่วมกันถวายพระพรชัยมงคล ณ พระที่นั่งชัยมังคลาภิเษก มณฑลพิธีท้องสนามหลวง พระองค์ทรงเป็นประดุจแสงสว่างอันนุ่มนวล เรืองรองอบอุ่น ร่มเย็น โอบอุ้มให้คนไทย ไม่ว่าจะอยู่ณที่แห่งใด ได้อยู่เย็นเป็นสุข ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ พระเมตตาธิคุณ ที่ทรงทุ่มเทเพื่อพระสกนิกรมาโดยตลอด